สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งโรน่ายินดี วันนี้มานำเสนอเป็นของหวานบ้านใหม่นะครับผมเป็นของหวานที่แบบเออมีหลากหลายเรามีเครื่องเยอะมาก ซึ่งผมก็เจอสาขอสารภาพไม่เคยทานแบบร้านอะไรแบบนี้เนาะก็คืออยู่จังหวัดเชียงรายนะครับผมก็เส้นทางที่จะไป
มาพอดีเลย มาพร้อม
ดีนะ
เออเรียกว่า
ช่วงแค่เริ่มสี่สิบแล้วมันเริ่มคลายแล้ว
ราชรถอะ search search Google ดูก็ได้เนาะอ่าราชรถแล้วเราก็ขับสะพานขึ้นไปเลย มันจะมีสะพานขับ
เย่
ขับข้ามลงไป ขับไปสักประมาณเอ่อหนึ่งกิโลนะครับผมเราก็จะเจอกับอะไร
but have uh ไอ จีโ
อ่าของหวานอยู่ฝั่งขวามือเนาะประมาณนั้นผม
ไอ จีโอ้ this is
เออผมลืมปักหมุดไว้ให้อ่ะผมก็ขออภัย เนาะประมาณนั้นแต่ว่าหาร้านไม่ยากหรอก
you and me no no photo
เพราะว่ามีเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม <laughs> มีเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าอ่าท้ายคลิปเนาะ
อ๋อ
ทั้งเอ่อ
and before no
ต้นคลิปแล้วก็ท้าย คลิปเนาะผมถ่ายรูปไปอยู่ชื่อร้านลองไปทานดู
only dog and come
แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบเอ่อของหวานที่เป็นกะทิเนาะ
โอ้ยปลามันเยอะมากเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องสั่งนะ เพราะว่ามันจะมีกะทิมันจะเป็น
เยอะนะเนี่ย
เขาให้เยอะอยู่
กลิ่นอบรมควัน
อันนี้อะไรอ่ะ
นะครับผมมันก็เลยผมก็ไม่ชอบผมสั่งมาผมไม่ชอบผมก็เลยเปลี่ยนกับพี่เหมือนกันก็เป็นเอ่อ
อ๋อนึกว่าอ๋ออ๋อแค่น้ำแข็งใสเนาะนึกว่ามีไอติม
น้ำ ถ้าเป็นน้ำลำไยหรือว่าน้ำ
อ่าน้ำแข็งใส
แต่เขาให้อย่างเยอะ
แดงอะไรก็ได้เนาะหรือว่ามีไอติมคือแบบ
โอ้แต่จะไป
ถ้วยละสามสิบห้าบาทนี้เยอะเยอะมากๆเนาะ
เกือบ ยี่สิบสามสิบที่นะ
ที่จังหวัดเชียงรายลองไปทานกันดูเนาะบ้าน
คือวัดนี่ก็
อ๋อได้เที่ยวคุ้มเย
ใหม่ นะครับผมก็เ
เออคุ้ม
อะ
ครื่องเยอะเลยแล้วก็ทาน
มาก หลายกิโลมั้ง
สิ่งที่มันเป็นสุขภาพอะไร
อืมถือว่า
แต่
ใกล้
อย่างนี้นะ
เห็นเขาบอกว่ามันอยู่
มาก
ครับผมก็
ใกล้ๆนี่ก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยไปนะ
ลองไปเลือกทานดูแบบชื่นใจชื่นใจนะผมของ
ใช่ใช่
ชาวจังหวัดเชียงรายนะครับผมก็อยู่บ้านใหม่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้
โอ้อ๋อ winter winter
ใช่ต้อง
กลางคืนตอนที่เราขับไปใช่ไหมผนังเขาจะวาดรูปสวยมากเลยแล้วก็ข้ามสะพานไปนั่นแหละ
หน้าหนาวถึงจะโอเค
ก็ขับไปอีกประมาณสักกิโล
ถ้าเที่ยว
ว้าว
อ่าก็จะถึงเลยนี่ครับผมฉ่ำของหวานบ้านใหม่เบอร์โทรตามนี้ครับสวัสดีครับ